สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย คืออ่าเค้กอะเอาจริงๆเค้กไม่แน่ใจวันที่มันแบบ exactly ว่าช่องเราอะเปิดมาได้กี่เดือนกี่ปีเปิดจริงๆวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือที่เค้กไปย้อนดูอะมันน่าจะประมาณช่วงกลางปีนี่แหละ แบบมิถุนากรกฎาสิงหาอะไรเงี้ย แต่เค้กก็ถือโอกาสให้คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่แบบอยากจะมาขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามมาตลอดทั้งคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามมาตั้งแต่นานแล้วอะตั้งแต่เราเริ่มต้นช่องนะคะ เค้กก็คิดว่าตอนนี้น่าจะน่าจะครบสามปีพอดีนะคะ แบบเปิดช่องมาสามปีแล้ว แล้วเราก็ขอใช้คำว่าเราโตมาด้วยกันตั้งแต่ตอนที่ตอนที่เค้กเองก็ยังมีประสบการณ์ชีวิตความรักเรื่องการงานใดๆก็ตามที่มันยังน้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงตอนนี้นะคะ หลายๆคนน่ะจากมัธยมก็เปลี่ยนมาเข้ามหาลัยบางคนนะคะ จากที่อกหักตอนนี้ก็มีแฟนนะคะ บางคนน่ะตอนนั้นเป็นแฟนกันตอนนี้แต่งงานแล้วก็มีนะคะ ก็ขอบคุณมากที่อยู่ในช่วงชีวิตของกันและกันมาตลอดนะคะ ตลอดช่วงเวลาสามปี แล้วก็คิดว่าน่าจะยังอยู่แบบนี้ไปอีก ไปอีก ไปอีกนาน ขอให้มันเป็นคำว่าไปอีกนานแล้วกันนะคะ โดยที่เราก็จะไม่กำหนดนะว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะยังได้นั่งคุยกันแบบนี้ผ่านคลิปวิดีโอผ่านการดูไพ่หรืออะไรต่างๆแบบนี้อีกไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าก็หวังว่ามันจะยังเป็นแบบนี้ไปอีกนานนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลย คือถ้าไม่มีหลายๆคนอ่ะแบบสนับสนุนช่องอ่ะมันก็คงจะไม่มาถึงวันนี้ เคก็คงจะไม่มีกำลังใจในการทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็เค้กก็ยังหวังว่าสิ่งที่เค้กแชร์ไปพูดไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไพ่อ่านพื้นดวงหรือคลิปต่างๆที่เป็นความรู้ทั่วๆไปหรืออะไรที่เค้กรู้สึกคิดนึกคิดแบบสนุกสนานอยากจะแชร์ให้ฟังอะไรเค้กก็มองว่ามันมันอาจจะมันคงจะสามารถสร้างรอยยิ้มสร้างประโยชน์หรือว่าให้กำลังใจหรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้นะคะอ่าแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้มันก็ยังจะมีคลิปนั่นนี่มาอีกอะไรเงี้ย คือเค้กอะก็ชอบชอบคิดหาทำอะไรใหม่ๆนะ เออ แต่มันก็ต้องรอรอดูจังหวะหรือรอดู energy ด้วยนะคะ อืม หลังจากคลิปนี้เนี่ยมันก็จะมีคลิป situationship มี pick a card สั้นๆมาก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เค้กอยากให้ทุกคนน่ะดูแลมันดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าสุขภาพเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่เราซื้อไม่ได้ด้วยเงินนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเวลา จริงๆว่าจะพูดสั้นๆ แต่ว่าไหนๆก็พูดมาแล้วอ่ะ เค้กคือด้วยความที่พอเราโตขึ้นน่ะ แม้มันจะเป็นเวลาแค่ช่วงประมาณสามปี ถ้าหลายๆคนน่ะลองย้อนกลับไปมองดูอ่ะ คุณจะรู้เลยว่าโหคุณผ่านอะไรมาเยอะมาก เค้กก็รู้สึกว่าเค้กผ่านอะไรมาเยอะมากนะ ในช่วงเวลาสามปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งมัน มันวัดไม่ได้ด้วยเครื่องมือวัดหรือว่ากฎเกณฑ์หรืออะไรต่างๆ แต่รู้เลยว่ามันเยอะมาก แล้วมันก็ทำให้เราอะโตขึ้นเยอะมากนะคะ จริงๆแค่อยากเนี่ยพอมาตั้งกล้องถ่ายจริงๆอะมันมันพูดไม่ออก แต่ว่ามันมีอะไรหลายๆเรื่องที่เครู้สึก ถ้าเค้กแชร์ไปอะมันอาจจะทำให้ใครหลายๆคนมีสติมากขึ้น คนที่ร้องไห้อยู่หยุดร้องไห้ หรือคนที่หลงลืมตัวเองไป หันกลับมารัก หันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวไว้ ไว้ให้ energy เค้กมันนิ่งกว่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเค้กจะ เค้กอาจจะทำเป็นคลิปแชร์หรือว่าเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อ เพื่อขอใช้คำว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกัน เพราะว่าคนเราอ่ะมันจะมีสักกี่เรื่องเชียว ถูกปะ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอ่ะ โอเคแหละ สถานการณ์ในชีวิตของเรามันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนเหมือนกัน แต่เครู้สึกว่าอะไรที่มันคล้ายคลึงกันมันก็มีอยู่เยอะ พอเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ดังนั้นน่ะ ถ้าหากเราสามารถแชร์เรื่องราวของเรา หรือว่าเล่าประสบการณ์ของเราให้ ให้คนอื่นเขาฟัง คนที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่ หรือกำลังจะเผชิญหน้า หรือผ่านมาแล้วยังทำใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ใน ในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ ที่มันกระทบกับจิตใจอะไรอย่างเงี้ย เครู้สึกมันคงจะเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับ ให้กับเขาเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เออ แล้วก็อีกอย่างนะ ปีนี้เนี่ย เค้ก เค้กไม่ป่วยบ่อยเหมือนปีก่อนๆแล้วนะ เออ ดังนั้นเค้กรู้สึกว่าการหันกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองอ่ะ มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญ การแบบกินให้เพียงพอ นอนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็กินพวกแบบ supplement ต่างๆ วิตามินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วยได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่ด้วยกันต่อไปนานๆนะคะ หวังว่าคือเค้กอาจจะทำคลิปบ่อย หรืออาจจะทำไม่บ่อย แต่เค้กก็หวังว่าถ้าวันหนึ่งคุณเหงา คุณคิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะดูอะไรบน YouTube บนอินเทอร์เน็ต ก็แวะกลับมานะคะ ให้หายคิดถึงกัน เออ โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย มาเท่านี้แหละนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ติดตามช่องมาตลอดนะคะ <laughs>